ครั้งแรก ของ Woody World เกิด Awards ครั้งที่หนึ่ง งานมอบรางวัลให้คนบันเทิงที่สนุกที่สุดแห่งปี โดยกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่คัดเลือกผู้เข้าชิงทั้งหมด แปด รางวัล และผู้ชนะคุณจะเป็นคนกำหนด ได้แก่ เกิดมาฮอต เกิดมาเปรี้ยง คู่เกิด เกิดได้ใจ เกิดมาให้ เกิดมาป๊อป เกิดมาฮา และเกิดอวอร์ดแห่งปี และพบกับอั้มพัชราภา ณเดชน์คุกิมิยะ ญาญ่า ตุ๊กกี้ โกตี และนิชคุณ พร้อมกับโชว์สุดพิเศษครั้งแรกของทาทายัง featuring โดมปกรณ์ลำ ร่วมโหวตให้ศิลปินดาราที่คุณคิดว่าเกิดที่สุด และลุ้นรางวัลมูลค่ากว่า สามแสน บาท อ่านกติกาและรายละเอียดการโหวตได้ที่ woodytalk dot com หรือ facebook dot com slash woodytalk ใครจะเกิดและเจอที่สุดในงานเกิด Awards ครั้งที่หนึ่ง รู้ผลพร้อมกัน สามสิบ มีนาคมนี้ที่ CDC